สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในตำแหน่งของเด่นหลักสิบบนนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านั่นเอง ก็จะเป็นสูตรเดิมนะครับที่เราถูกในตำแหน่งของหลักสิบก็คือเลขเจ็ดนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทราบผลในตำแหน่งของสิบบนนะครับแอดมินขออนุญาตนะครับไปทบทวนผลงานในงวดที่ผ่านมาก่อนนะดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของสิบบนในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านไปนะแอดมินก็มีสองสูตรนี้วาทะกันนะครับก็จะเด่นอยู่ที่เลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็ตัดคู่คี่ก็ผลการวิเคราะห์นะครับเด่นที่เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะผลปรากฏว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขเจ็ดเลขนี้นะก็มาตำแหน่งของหลักสิบถือว่าถูกต้องนะ ทีนี้งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะเราก็จะใช้แผนเดิมนี้นะครับแล้วก็แถมในส่วนของสองตัวบนนะครับในคลิปนี้เลยทีนี้มาพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการวิเคราะห์กันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูสิบบนสูตรที่หนึ่งนะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าแล้วก็ผ่านการใช้งานในงวดที่ผ่านมานั่นเองในงวดก่อนนะครับคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองออกที่เก้า เจ็ด สองหมายเลขเจ็ดหมายแนวสิบบนถือว่าผ่านนะและงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลข เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองวิธีการทำนะครับแอดมินจะใช้ในตำแหน่งของหลักพัน หลักพันก็คือเลขแปดตรงนี้ ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเลขเก้าตรงนี้นะ สิบล่าง นั่นก็คือเลขศูนย์นำเลขศูนย์มาใส่และนะบวกสองคงที่นั่นเอง แปดบวกเก้าก็คือสิบเจ็ดเอาตัวนี้คือเลขเจ็ดและนำเลขเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้าเดินไปหกครั้งจะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นสถิติที่ผ่านไปของเขานะครับตามนี้เลย ก็มีผิดในงวดที่ออกแปดเก้าแปดนะก็ผิดในงวด อันนี้ก็คือเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปสรุปสิบบนสูตรที่หนึ่งจะเด่นอยู่ที่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองต่อไปนะครับเราไปดูสิบบนสูตรที่สองนะดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูสิบบนสูตรที่สองนะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเช่นเดียวกัน ในงวดก่อนคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งออกที่เก้า เจ็ด สองเลขเจ็ดมาตำแหน่งของสิบบนถือว่าผ่านนะและงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง วิธีการทำ เราจะใช้ในตำแหน่งของหน่วยล่าง นั่นก็คือเลขสองนำเลขสองมาใส่ร้อยครั้งที่สองนะครับนั่นก็คือเลขแปดนำเลขแปดมาใส่สิบครั้งที่สี่นะนั่นก็คือเลขหกก็นำเลขหกมาใส่และบวกหนึ่งคงที่ สองบวกแปดเป็นสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดเดินไปหกครั้งจะได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองนะครับและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านไปของเขานะ ก็มีผิดเหมือนกันนะครับนะอันนี้คือเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไป ถ้าสูตรเดินต่อนะครับเราก็มีโอกาสถูกในตำแหน่งของสิบบนเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเองต่อไปนะครับเราไปดูสิบบนแบบคุกกี้บ้างนะครับดังต่อไปนี้ทีนี้กลับมาดูสิบบนแบบคุกกี้อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเช่นเดียวกันนะในงวดก่อนคำนวณได้ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สามซึ่งเป็นเลขคี่ออกที่เก้า เจ็ด สองเลขเจ็ดก็เป็นเลขคี่ถือว่าผ่าน ทีนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ สี่ หก แปด ศูนย์ สอง ซึ่งเป็นเลขคู่อ่ะทีนี้มาดูวิธีการทำนะครับเราใช้หลักแสน นั่นก็คือเลขแปดนะครับนำเลขแปดมาใส่สิบล่าง เลขศูนย์นำเลขศูนย์มาใส่ สิบครั้งที่สี่นั่นก็คือเลขหกนะครับคูณสามของที่นะหก สามสิบแปดเอาแต่หน่วยและก็บวกแปดของที่แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกเอาตัวเลขหกและนำเลขหกบวกแปดก็คือสิบสี่นั่นเองเลขสี่นั้นเป็นเลขคู่นะก็บวกสองก็คือสี่ หก แปด ศูนย์ สองนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดี ก็มีผิดนะมีผิด นะสูตรทุกสูตรก็มีผิดอยู่แล้วนะครับไม่มีสูตรใดในโลกนะครับที่จะเดินดีและก็ไม่เคยผิดเลยนะเพราะฉะนั้นเราดูในส่วนของสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้ก็ครบหมดทั้งสามสูตรแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็ไปพิจารณาในตำแหน่งของสิบบนกันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาที่แผงการวิเคราะห์นะเด่นหลักสิบบนหนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้านะครับก็สูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สองก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะ ก็เป็นสูตรเก่าทั้งคู่และเราก็ประสบความสำเร็จในงวดที่ผ่านมานะเข้าที่เลขเจ็ดเพราะนั้นตรงนี้นะครับ ก็มีตัวชนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมาพิจารณาสองสูตรนี้ก่อนนะ ก็ ชนกันที่เลข เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะเพราะนั้นนะครับแอดมินก็จะพิจารณาสิบบนในงวดนี้นะครับก็คือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองนะทีนี้นะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็เป็นเลขคู่นะเพราะฉะนั้นมันจะติดเลขศูนย์กับเลขสองหรือไม่แต่แอดมินจะพิจารณาแล้วก็เขียนตัวเลขให้กับท่านสมาชิกแบบนี้นะครับ นะก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นั้นเป็นตัวรอง ทำไมให้ที่เลขหนึ่งเด่นกว่าเลขอื่น แล้วก็ในส่วนนี้นะเป็นเลขคู่เลขหนึ่งเป็นเลขคี่ นะแอดมินจะพิจารณาแบบนี้นะครับ เริ่มจากเลขเก้านะครับนะตัวนี้นะก็ไม่สัมพันธ์กันนะ เด่นเป็นเลขคู่เลขเก้าเป็นเลขคี่แอดมินนะครับมีลางสังหรณ์ว่าเลขเก้าไม่น่าจะเดินต่อนะในงวดนี้นะครับต่อไปเลขศูนย์ดูเลขศูนย์นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับเลขศูนย์เคยมา หนึ่งครั้งนะครับในตำแหน่งของหลักสิบด้วยนะแต่ว่าตรงนี้นะ ใช้หลัก พัน บวกหลักหน่วย วันนี้ก็คือเจ็ดบวกหกก็คือสิบสามเอาเลขสามเลขสามไม่มาสามตัวนะหลักพัน บวกหลักหน่วยหกบวกแปดเป็นสี่ไม่มานะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าไม่มานะห้าบวกแปดเป็นสามไม่มา แปดบวกห้าเป็นสามไม่มาไล่มาเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับหลักพันบวกหลักหน่วยแปดบวกสองนะเป็นสิบ ก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะ แอดมินจะไม่มองเลขศูนย์นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับเลขเก้ากับเลขศูนย์แอดมินขออนุญาตนะครับ นำมาออกนะ นะสองตัวนี้นะครับ มันจะเหลือเด่นเพียงแค่เลขหนึ่งกับเลขสองแต่ว่าเลขสองไปติดในตำแหน่งของ หลักหน่วย ตำแหน่งของหลักหน่วยล่างมักจะไม่มานะในตำแหน่งของเลขสิบหน่วยบนนั่นเองนะครับนะลองไล่ดูนะก็จะมีบางงวดแค่นั้นนะครับที่จะมาเจ็ดไม่มา เจ็ดไม่มาสองไม่มาสองไม่มาหกไม่มาเพราะนั้นตรงนี้มันติดเลขสอง ก็ แล้วแต่นะครับก็จะมีงวดนี้ นะแปด มาหลักหน่วยนะครับนะงวดเดียว นอกนั้นก็ถือว่า ไม่มาเลยนะก็จะให้เป็นตัวรองนั่นเองแอดมินก็เลยใส่สีเทานะ ก็จะเด่นเลขหนึ่งทำไมถึงเด่นเลขหนึ่งแอดมินก็มีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับที่แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปในงวดก่อน ซึ่งแอดมินก็มั่นใจนะครับว่าสิบบนในงวดก่อนน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะก็จะมีสูตรยืนยันอีกสูตรหนึ่งอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสูตรยืนยันนะครับว่าเลขหนึ่งมาได้อย่างไรและแอดมินคิดว่าเลขหนึ่งน่าจะเด่นที่หลักสิบนะในงวดนี้ก็คือในส่วนของสูตรนี้นะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของสิบบนนะสองตัวมาหนึ่งตัว ในงวดก่อนคำนวณได้สองและเจ็ดนะออกที่ เก้า แต่ตรงนี้นะคำนวณสดไปพร้อมกัน เก้าเจ็ดสอง นะ ก็มาทางเลขสองแล้วก็มาทางเลขเจ็ดเลยนะแอดมินก็มีความมั่นใจเพราะสูตรนี้ยืนยันนะ ก็ลองทำดูเล่นๆผลปรากฏว่ามาทั้งสองตัวเลยทีนี้นะทีนี้ว่าประจำวันที่หนึ่งกุมภาเราลองมาพิจารณานะครับ ไม่เด่นหลักสิบก็เด่นที่หลักหน่วยเอาแบบนี้ สูตรก็มีอยู่ว่านะครับเราจะใช้สิบล่าง นะ นั่นคือเลขศูนย์ตรงนี้ บวกด้วยสิบครั้งที่หนึ่ง นั่นก็คือเลขเก้าตรงนี้นะ แล้วก็บวกสองคงที่ เท่ากับศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสองก็คือสิบเอ็ดเอาตัวหนึ่งคือเลขหนึ่ง แล้วก็บวกตัวแทนของเขานั่นก็คือเลขห้า ก็เป็นเลขหกนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินคิดว่าไม่เลขหนึ่ง ก็เลขหกติดในตำแหน่งของหลักสิบ แต่ทีนี้ที่แอดมินกล่าวไว้ข้างต้นนะครับที่เราคัดตัวเลขกันก็คือมีเลขหนึ่งติดตัวเดียวส่วนเลขหกไม่ติดในตำแหน่งของสิบบนในสองสูตรที่เดินต่อนะเพราะฉะนั้นแอดมินก็คิดว่าเลขหนึ่ง มันควรจะเป็นอยู่ที่หลักสิบหรือไม่ นะมันย้อนแย้งในสูตรตัดคู่คี่นั่นเองแต่ถ้าสูตรตัดคู่คี่มันผิดเลขหนึ่งอาจจะมาในตำแหน่งของสิบบนก็เป็นไปได้นะก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเด่นสิบในบนนะก็คือตรงนี้ นะ ที่แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปถือว่าเดินดีมากๆนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่ ห้า หก และแอดมินก็ให้ท่านสมาชิกตรงนี้ไว้แล้วนะครับ คือเลขอะไรเอ่ย นะ หนึ่งหกนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าสูตรมาเดินต่อนะและเลขหนึ่งมาที่หลักสิบจริงๆนะมันก็ควรจะเป็นเลขคู่ชุดดังต่อไปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเด่นหลักสิบบนหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเด่นสุดๆก็คือเลขหนึ่งนะตัวรองคือเลขสองเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีตัวชนก็จะนะประกบคู่เป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะ สอง สี่ สอง ห้า แล้วก็สอง หกเพียงแค่หกคู่ชุดเท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลในตำแหน่งของสิบบนนะแล้วก็ประกบในส่วนของเด่นสิบในบนนะได้คู่ชุดสองตัวบนตรงในงวดนี้นะครับก็เพียงแค่หกคู่ชุดเท่านั้นถ้าท่านสมาชิกชอบก็สามารถที่จะนำข้อมูลนี้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะ ในคลิปต่อไปนะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในตำแหน่งของหลักหน่วยบนเราจะคัดนะสองตัวบนนี้ให้น้อยที่สุดนะเพื่อประหยัดในเรื่องของงบประมาณนั่นเองโปรดติดตามในคลิปหน้ามีคำตอบนะว่าแอดมินจะเน้นเลขอะไรนะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ